ตอนนี้นะคะอยู่กันที่บึงใหญ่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  เห็นไหมคะอยู่กับพี่ชัยรัตน์นะคะที่ร้านอาหารบึงใหญ่นะคะ
ครับ ก็ร้านบึงใหญ่นะครับ ของเราเนี่ยเปิดมา สามสิบ ปีแล้วนะครับ อาหารไทยที่เรามีขึ้นชื่อก็มีที่จะแนะนำก็คือจะมีเรื่องของปลาช่อนโบราณนะครับ อาหารสมุนไพรนะครับ แล้วก็แกงคั่วหอยขมนะครับ แล้วก็ห่อหมกทะเล แล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นหลนปูนะครับ ซึ่งเป็น ที่ขึ้นชื่อของร้านเรานะครับ ก็เนื้อที่ของร้านบึงใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด สามสิบ ไร่นะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะปกคลุมไปด้วยน้ำนะครับ ก็คือเป็นบึง ที่เขาเรียกบึงใหญ่เพราะว่าน้ำน้ำแล้วก็มีบ่อมีบึงที่ใหญ่นะครับ ส่วนล้อมรอบเนี่ยจะล้อมรอบไปด้วยของเอ่อห้องคาราโอเกะที่เราทำอยู่ทั้งหมดมีทั้งหมดเอ่อยี่สิบห้าห้อง นะครับ แล้วก็จะมีห้องจัดที่มาที่เราจัดงาน
สำหรับร้านอาหารบึงใหญ่นะคะเขาเปิดทั้งมื้อเที่ยงและมื้อเย็นนะคะเปิดตั้งแต่ประมาณ สิบโมงเช้านะคะถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็ช่วงวิกฤตโควิดนะคะก็ตอนนี้เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะคะก็รับกรุ๊ปทัวร์ด้วยนะคะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้ที่เริ่มเข้ามาก็คือ
เวียดนาม
เวียดนามนะคะไทยเวียดนามพม่านะคะ
พม่า
นอกจากร้านอาหารนะคะยังมีคาเฟ่ด้วยนะคะเป็นคาเฟ่ and เบเกอรี่ค่ะอย่างเมนูนี้นะคะเป็นอเมริกาโน่สละนะคะ ความขมของกาแฟผสมกับความเปรี้ยวๆหวานๆของ สละ
ก็ร้านบึงใหญ่นะครับ อยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับ ซอย ห้าสิบเจ็ด นะครับ
อยู่เขตประเวศไม่ไกลจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ครับ ปักหมุดได้ว่าสวนอาหารบึงใหญ่ก็จะเจอเลยนะครับ
อาหารไทยนะคะถูกปากคนไทยถูกปากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงนี้นะคะแถมร้านเขานะคะใหญ่โตโออากว้างขวางแล้วก็มีหลากหลายโซนให้ถ่ายรูปเช็คอินนะคะวิวดีมาก ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ